เป็นฝ้าหน้าแพ้สารมาจะทำอย่างไรดี เป็นเคสของลูกค้านะคะ ที่ถามเข้ามาว่าบังเอิญว่าเขาเป็นฝ้าแล้วก็อยากจะหาครีมที่มาดูแลฝ้า แต่ใช้ไปใช้มากลายเป็นครีมมีสารกัดลอกผิว และตอนนี้ผิวแสบแดงมากๆด้วยจะทำอย่างไรนะคะ ข้อแรกเลยให้หยุดพักครีมที่คุณสันนิษฐานว่ามีสารค่ะ เพราะว่ายิ่งใช้จะยิ่งกัดผิวหน้า หน้าจะยิ่งแดงบาง ออกแดดแสบแดงปุ๊บไวต่อแสง ฝ้าจะยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทำให้หน้าพังด้วย และงดเมคอัพทุกสิ่งอย่าง งดขัด งดพอก งดมาร์กหน้า และงดดีท็อกด้วย เพราะสูตรเด็ดสูตรดีที่คุณไป search หาใน Google มาเนี่ย ก็จะเจอว่าต้องทำตัวนั้นทำตัวนี้ พอยิ่งพอกไป พอยิ่งขัดไป หน้าจะยิ่งพัง ยิ่งแสบ แล้วยิ่งแดงด้วย ข้อที่สองนะคะ ช่วงระหว่างที่พักผิวหน้าให้สังเกตดูว่าผิวเราเป็นยังไงบ้าง ฝ้าเยอะขึ้นไหม แล้วก็สิวขึ้นหรือเปล่า เพื่อเพื่อเนี่ยดูแลตาม step นะคะ ถ้าสิวขึ้นก็ต้องดูแลเรื่องของสิวด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของฝ้า หรือว่าอาการระคายเคืองต่างๆ จะได้กินยาแก้แพ้เสริมเข้าไป และที่สำคัญนะคะ เลี่ยงจากแสงแดดจัด เลี่ยงจากอาการที่จะต้องไปเจอที่อบอ้าวร้อนๆ เพราะจะทำให้มันยิ่งเห่อค่ะ ฝ้าเห่อและสิวมันก็จะเห่อด้วยอุดตันด้วย ข้อที่สามนะคะ ก็คือช่วงที่เราพักผิวหน้าตรงนี้สังเกตดู เจ็ดถึงสิบ วัน ถ้าเราห่างจากครีมมีสารแล้ว อาการต้องค่อยๆดีขึ้น เช่นสิวยุบลง ฝ้าต่างๆ หน้าแดงๆต่างๆ ต้องดีขึ้นนะคะ อาการคันต้องดีขึ้นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ และถ้าเกิดอาการแพ้แบบนี้ หลายคนถามว่าแล้วจะใช้อะไรได้บ้าง ถ้าพักผิวหน้าแล้ว หน้าดีขึ้นแล้วล่ะ แต่อยากจะดูแลเรื่องของฝ้า อยากให้หน้ากลับมาปกติสวยใสอย่างเก่า แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการแพ้สาร แล้วก็ลดอาการเรื่องของฝ้าด้วย นี่เลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำเอาอยู่ เขาช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย ส่วนตัวที่ช่วยแก้แพ้ ก็จะมีอะลาโทอินนะคะ ที่ช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิวใหม่ ลดอาการแพ้แสบแดงด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า ในอาซิมาย ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้เช้าเย็น แล้วคนที่แพ้สารมาต้องใจเย็นๆนะ เรากลับไปใช้ครีมที่ขาวไวใสเร็ว ไม่เห็นผลหรอก เพราะว่าหน้าคุณแดงๆอย่างนั้นมันยิ่งกัดลอกค่ะ แต่ว่าตัวที่ไม่มีสารแบบนี้จะต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่า ผิวเรา เจอสารมาแล้ว เวลาที่จะผลัดเซลล์ผิวใหม่มันใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันถึง หนึ่ง เดือน แต่เวลาที่บำรุงเข้าไป เรื่อยๆ เราดูแลเรื่อยๆ ประมาณ หนึ่ง เดือน ผิวหน้าเราจะกลับมาแข็งแรงและดีขึ้นนะคะ นอกเหนือจากตัวบำรุงแล้วกันแดดจำเป็นมากๆ เพราะช่วงที่คุณหน้าบางๆแบบนี้ออกไปโดนแสงแดดจะแพ้ง่ายมาก แล้วก็สิวเห่อขึ้นง่าย ฝ้าขึ้นง่าย ใช้ตัวนี้เลยนะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้และเข้าได้ทุกสีผิว ตัวนี้ทาหลังบำรุงนะ ทาหลังเซรั่ม ใช้เลยตอนเช้าและก็ทาซ้ำระหว่างวันได้ ส่วนคนที่ผิวแห้งแล้วก็แพ้สารมามีผื่นคัน สบู่ตัวนี้ค่ะที่เราแนะนำสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง จะมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดนี้เซตนี้นะคะ ที่เราแนะนำเลยสำหรับคนที่เป็นฝ้าหน้าแพ้สาร สาม ชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ